พี่น้อง เบื่อหมู เบื่อเป็ด เบื่อไก่ ยายละว่าคิดอยากกินตำแจ่วแหมพี่น้องนี่ เอาบักพริกเขียว เอามาคั่ว คั่วใส่กระทะ ใส่หัวหอมแดง ตำแจ่วใส่น้ำปลาร้า ใส่บักนาว ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรส คิดอยากกินพี่ เห็นบักแข้งหลายๆ พี่น้อง เบื่อ เบื่อแบบ เบื่ออาหาร เป็นพวกอาหารพวกหมูพวกไก่แหม เบื่อแหมพี่น้อง พี่น้องเป็นคือยายบ่ นี่ยายก็เลยต้ม ไปเอาบักเขือพวงมาต้มนี่ ต้มจิจ้ำกินกับแจ่วนี่ล่ะ กับข้าวก็มีอยู่นี่ คิดอยาก คิดอยากหลาย ยายก็เลยเอามาเฮ็ด สิจ้ำแจ่วพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้กำลังลวกผักปังอยู่ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวสวยก็มากินนำยายเด้อจ้า จ้ำแจ่ว ข้าวก็นึ่งฮ้อนๆ อยู่พี่น้อง นึ่งใหม่ๆ อยู่ ข้าวเที่ยงเด้พี่น้อง เที่ยงให้มันบ่ายดอกบุ ว่าหลานลูกมาข้าวหน่อย ยายก็เลยมาไว้แต่เช้าๆ แล้ว เลยก็เฮาก็มานึ่งใส่กันเทิงข้าวเย็นข้าวอุ่นใส่กันฮ้อนๆ เลยเว้ย ฮ้อนๆ อยู่พี่น้อง เต็มกล่องบ่รู้เลย แล้วก็สิจ้ำกับแจ่วนี่ล่ะ มาเด้อผู้ใดอยากกินแบบนี้คือยาย มันก็เป็นอยู่เด้พี่น้อง บางครั้งเฮามีหมูมีเห็ดเป็ดไก่ เฮาก็บ่ค่อยอยากเด้ เฮาเบื่อ เฮาอยากกินไปแบบนี้ เดี๋ยวยายไปเอาผักก่อนเด้อจ้า ผักต้ม ต้มผัก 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 กินกับแจ่วพี่น้องเอ้ย คิดอยากแหม ต้มผักจ้า มาแล้วร้อนๆ คือมืดแท้พี่น้องจ้า มื้อนี้เป็นเทิงแดดเทิงแดดแอมแซมมาแล้วก็เป็นบดๆ ครึมๆ มาพี่น้องบาดนี้ นั่งคุบเข่าใส่โลดเด้ มันสิเหยียดขาก็แล้วแต่ อ้าว คือบ่แจ้ง คือมืดแท้ กล้องยายมามืดแท้ นี่ล่ะ ลวกผักปังพี่น้องนี่ ลวกพอเพิ่นบีบม่วมนี่ มันบ่อึดบ่อยาก ยายก็เอาตั้งแต่ยอดๆ เลยพี่น้องนี่ เนี่ย อ่อนๆ นี่ ผักปังเกษตรพี่น้อง อ่อนอีหลี ยายเอาตั้งแต่ยอดอ่อนๆ เลยนี่ อยากกินแบบใดก็เอามาเฮ็ดกินนั่นแหล้ว บีบม่วม เอาดิบาดนี่ มาเด้อพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ เด้อ สางแล้วเด้ยาย จ้ำแจ่วเด้ ก็บ่เผ็ดปานใดดอก เพราะบักพริกเพิ่นนั่นอ่อน ปิ้งหมูก็ยังอยู่ แต่ยายบ่อยากแล้ว หัวพวงอ่อนๆ อ้วนๆ ยามคิดอยากก็แซ่บไปเด้อ มาเด้อพี่น้อง คุยแก้วเด้อ เอาผักปังบัด สองยอดไปเลย เพิ่นฮ้อนอยู่ เขาก็ต้มมาใหม่ๆ
เอาอีกแล้ว ไปจอบเอาไก่อีกแล้ว
อ่อนอีหลี ผักปังเลย
สองสามมื้อเลย
เต็มเนาะ มันขายได้คือกัน แต่ว่ายาย
ไก่ ไก่
มันมีผู้
ไก่อีกแล้ว
ตาเพิ่นก็หาขายตั้งแต่บักพร้าวลาวตาลมา ผักซุมบ่มีราคา เพิ่นก็บ่อยากมาสนเลย มาเด้อ มาเด้อลูกหลาน ยามคิดอยากมันก็คล้ายคือกัน
บ่อยากซื้อ
คือเฮาอยากตำบักกอไหม มันคิดอยากเฮ็ดเป็นโลด เข้าท่า บักแข้งก็ บักแข้งหรือว่าบักเขือพวง มันก็บ่ทันแก่เด้พี่น้อง มันอ้วนๆ อ้วนๆ แต่ยายบ่ค่อยมักแกงกะทิ คันเฮ็ดก็เฮ็ดให้ตา เฮ็ดให้ลำไส้ลื่น มา
อีหยัง
สิไปกินไส ไป แยกวงโลด ดังแล้วแยกวง
ได้
แซ่บ อันอีหลี
โอ้ย จอบอีหยัง
ตำแจ่วใส่บักนาว หยอดน้ำปลาร้าหน่อย ตำพริกหนุ่ม
น้ำ ไก่ตัวใด
น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงชูรส มะนาว
ไก่เด้
แซ่บ
อยากให้ ตาโลก
แซ่บอีหลี
คนตาต้องไว
ของเขา โดนพัดลม คุยเจ้าอีก คุยเจ้าไปแล้วปลาแดกหน่อยมาใส่ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดอยากแบบนี้นำยายมาเด้อจ้า